เอา เจอกันยามเย็นอีกคลิปหนึ่งพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ได้คือเก่าแหละ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้อง ก็พอดีว่ามีไอ้ FC พี่น้อง มี FC ถามเข้ามาเรื่องไอ้ราคาข้าวพี่น้อง ราคาข้าว ว่าตอนนี้นี่ราคาเท่าใดแล้ว คือไอ้จากที่ผมไปธุระเนาะ ไปธุระเมื่อวานพี่น้อง ที่ผมเห็นป้ายนี่ก็มะลิ 105 นี่อยู่ที่ 15 บาทพี่น้อง อันนี้พูดถึงข้าวเก่านะพี่น้องเด้อ ข้าวเก่านะ ส่วนข้าวใหม่นี่พี่น้อง ข้าวใหม่นี่ <coughs> ยังมีทันเปิดราคาพี่น้อง ยังไม่ทันเปิดราคา เพราะนั้นนี่ก็เลยตอบไม่ได้ <laughs> เพราะว่าเขาบ่ทันได้เปิดราคามาเนาะ ก็คือว่าล่ะ คือตอนนี้นี่ข้าวดอพี่น้อง ข้าวดอ ข้าวดอข้าวเหนียวเนาะ ข้าวดอข้าวเหนียวกะ ตอนนี้ก็น่าจะใกล้จะได้เก็บเกี่ยวแล้วละมั้ง ผมคิดว่ามันมีข้าวเหนียวดออีกชนิดหนึ่งอะ ผมก็ไม่รู้คือกันว่ามันคือข้าวเหนียวอีหยัง ที่ผมไปถ่ายให้พี่น้องดูที่ผ่านมานะพี่น้อง คือมันก็น่าจะประมาณสักอาทิตย์กว่าๆ มันก็น่าจะได้เกี่ยวแล้วแหละ แล้วทีนี้ก็มี FC ถามเข้ามาเนาะ เพื่อเป็นแนวทางนะ เพื่อเป็นแนวทางเนาะ ว่ามันราคาเท่าไหร่แล้วเพิ่นว่า อยู่ที่มุกดาหาร ตอนนี้เขาบ่ทันได้เปิดราคาเด้อพี่น้องเด้อ ยังไม่เปิดราคา ตอนนี้ยังเป็นไอ้ราคาข้าวเก่าอยู่ ข้าวเก่า ข้าวไอ้มะลิ 105 ข้าวแห้งปีที่แล้วนั่นแหละพี่น้อง ตอนนี้อยู่ที่ 15 บาทพี่น้อง 15 บาท เพราะฉะนั้นก็ใครที่มีข้าวเก่า ข้าวเก่าที่ติดอยู่ หรือว่าค้างอยู่ก็ฟ้าวเอาไปขายพี่น้อง รีบเอาไปขาย เพราะว่าคือถ้าข้าวใหม่มันได้ออกแล้วนี่ ข้าวเก่ามันสิบ่เป็นราคาเด้พี่น้อง เผลอๆ นี่เขาอาจจะไม่ซื้อก็มีเด้ ถึงซื้อก็ซื้อกดราคา ซื้อกดราคาในราคาที่ต่ำพี่น้อง เพราะนั้นเนี่ยคือในช่วงไอ้เดือนตุลานี่ ต้นเดือนตุลานี่ ที่ข้าวใหม่มันบ่ทันได้ออกนี่ ฟ้าวเอาไปขายโลดพี่น้อง ฟ้าวเอาไปขายโลด เพราะว่าถ้าเอาไว้นานกว่านี้นี่ ถ้าข้าวใหม่ได้ออก หรือว่า กข 15 ได้เก็บเกี่ยวปุ๊บนี่ โอ้ย พี่น้อง เขาบ่อยากเอาเด้ เพราะว่าหยัง เพราะว่าเขามีตัวเลือกที่ดีกว่าไงพี่น้อง เพราะนั้นนี่ ช่วงเนี้ยฟ้าวเอาไปขายพี่น้อง ฟ้าวเอาไปขาย ผมก็จะไปไอ้บุรีรัมย์ เสาร์อาทิตย์นี้แหละพี่น้อง เสาร์อาทิตย์นี้ วันนี้ก็ มื้อนี้วันพุธบ่พี่น้อง วันนี้วันพุธเนาะ พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ วันเสาร์ผมกะสิได้เดินทางพี่น้อง จะได้เดินทางว่าสิไปขายข้าวอะไรพี่น้อง จะไปขายข้าวที่บุรีรัมย์แหละ ข้าวเก่าพี่น้อง ข้าวเก่า ไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่ เดี๋ยวสิอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งพี่น้อง แล้วก็ว่าจะไปดูข้าว ไปเบิ่งไอ้ข้าวอยู่นาพี่น้อง อยู่นาที่ไอ้บุรีรัมย์แหละ แล้วก็จะได้อัปเดตให้พี่น้องได้ดูได้ชมกันพี่น้อง สำหรับแปลงอยู่ที่บุรีรัมย์ สูตรก็ที่ผมใส่ให้พี่น้องดูเลยพี่น้อง สูตร 25 25 ใส่ปุ๋ยก็ ผสมปุ๋ยก็ 15 15 15 ยูเรีย แล้วก็ 0060 อย่างละ 1 กระสอบพี่น้อง ที่ผมใส่ให้พี่น้องได้เบิ่งทางพุ้น มะลิ 105 เดี๋ยวจะอัปเดตให้พี่น้องดูพี่น้อง เพื่อเป็นแนวทางสำหรับวิธีการใส่ปุ๋ย สูตรไหนใส่ยังไงเพื่อให้มันได้ผลผลิตสูง สิไปอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งพร้อมเลยพี่น้อง ก็เดี๋ยวพี่น้อง คลิปนี้เดี๋ยวสิพูดถึงเรื่องไอ้เทคนิคการขายข้าวแล้วกันพี่น้อง เทคนิคการขายข้าว ให้มัน เขาเรียกว่า จะได้ไม่เสียเปรียบอะนะพี่น้อง ให้ขายให้มันได้ราคาอิหยังประมาณนั้น สำหรับใครที่จะขายข้าวสดนะพี่น้องนะ สำหรับใครที่จะขายในช่วงเก็บเกี่ยวเสร็จในเดือนหน้านะ เดือนพฤศจิกานะเนาะ คือคลิปเกี่ยวกับการขายข้าวให้มันได้ราคา ให้เรานี่ไม่เสียเปรียบ หรือไม่ก็ให้เรานี่เสียเปรียบน้อยที่สุดนะ ผมก็ลงคลิปไปก็ทุกปีพี่น้อง ทุกปี เพื่อเป็นแนวทางเนาะ เพราะว่าคือการขายข้าวนี่พี่น้อง มันแต่ละพื้นที่มันบ่คือกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเทคนิคที่ผมจะนำเสนอต่อไปเนี่ย มันก็อาจจะใช้ได้นะสำหรับบางพื้นที่ แต่สำหรับอยู่บุรีรัมย์นี่ใช้ได้อยู่พี่น้อง ใช้ได้อยู่สำหรับเทคนิคการขายสดนะพี่น้องนะ อันดับแรกนะพี่น้องนะ อันดับแรกนี่ สมมุติว่าปีเนี้ยเราจะขายข้าวสดใช่ไหม เฮาสิขายข้าวสด ข้าวสดเนี่ยพี่น้อง ข้าวสด คือเราเน้นน้ำหนักพี่น้อง เฮาเน้นน้ำหนัก เพราะโดยภาพรวมแล้วนี่ คือถ้าเราขายข้าวสดเนี่ย ส่วนมากเขาจะไม่ค่อยตรวจพี่น้อง เขาสิบ่ค่อยตรวจ เพราะฉะนั้นนี่บางทีนี่คือว่าเนาะ คือแต่โรงสีแต่ละเจ้า การตรวจข้าว การคัดข้าว การรับซื้อพวกนี้มันก็อาจจะ เขาเรียกว่าไม่เหมือนกันเนาะ บ่คือกัน คือตรงที่ผมเอาไปขายนี่คือ เขาบ่ค่อยตรวจ ไม่ค่อยตรวจละเอียด ไม่ค่อยจุกจิกนะพี่น้อง คืออย่างสมมุติว่าผมเอาข้าวไปขายเนี่ย ผมเอาข้าวไปขายเนี่ย สมมุติว่าเขาตั้งราคาไว้ สมมุติเขาตั้งราคาไว้ว่าข้าวสด ข้าวสดกิโลละ 10 บาท ข้าวสดกิโลละ 10 บาท ข้าวแห้งกิโลละ 12 อิหยังแบบนี้นะ สมมุติว่าผมเอาข้าวสดไปขายเนี่ย คือข้าวสดเราเน้นน้ำหนักพี่น้อง เราเน้นน้ำหนัก เพราะว่าเขาไม่ค่อยตรวจหรอกว่ามีข้าวปน ข้าวหัก หรือว่าข้าว เขาเรียกว่าข้าวอะไรนะ สิ่งเจือปนอิหยังพวกนั้นน่ะพี่น้อง เขาจะไม่ค่อยตรวจละเอียด คือโดยส่วนมากแล้วนี่ที่ผมเอาไปขายเนี่ย ไปขายปุ๊บเนี่ย 11 เขาก็ไม่ได้ตรวจอะไรเด้พี่น้อง ข้าวสดเขาก็บอกว่า 11 บาท เขาก็แค่ดู แล้วก็สีดู สีดูว่ามีเม็ดแดงปนหรือเปล่า แค่นั้นแหละ เขาไม่ได้ตรวจว่าข้าวมันเม็ดสวยไหม เม็ดหัก เม็ดอะไรไหม เขาบ่ได้ตรวจพี่น้อง เขาตรวจแต่ว่าข้าวปนหรือเปล่า แค่นั้นเอง สมมุติว่าข้าวผมไม่ปนแบบเนี้ย เขาก็ให้ 11 บาทพี่น้อง หรือไม่ก็อาจจะให้ 10 บาท 50 หักสิ่ง เขาเรียกว่าหักข้าวปน หรือไม่ก็หักสิ่งเจือปนอะไรประมาณนั้น แต่โดยส่วนมากโดยภาพรวมแล้วนี่พี่น้อง ข้าวสดเนี่ย เขาจะบ่ค่อยหักพี่น้อง เพราะฉะนั้นนี่ พอเขาไม่ค่อยหักเนี่ย เราต้องมาเน้นที่เขาเรียกว่าช่วงเวลาเก็บเกี่ยวพี่น้อง ช่วงเวลาเก็บเกี่ยว คือข้าวนี่พี่น้อง ข้าวเนี่ย ถ้ามันสุกมาก สุกเกิน สุกง่อมนี่ ข้าวมันสิเบาเด้พี่น้อง ข้าวมันจะเบา เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราจะขายข้าวสดนี่ เวลาเฮาไปเกี่ยวนี่พี่น้อง ไม่ต้องให้มันสุกดีหรอกพี่น้อง เอาให้มันสุกเหิมๆ พี่น้อง เอาให้มันสุกเหิมๆ แต่ว่าอย่าให้มันเขียวหลายเด้ ถ้าเขียวมากนี่ เขาก็ติอีกคือกันเด้ คือเอาแบบ เขาเอิ้นว่าสุกเหิม สุกกล้วยบ่มน่ะพี่น้อง สุกเหิม สุกกล้วยบ่ม อิหยังประมาณนั้น มันจะได้ราคาดีพี่น้อง มันสิได้ราคาดี มันมีเทคนิคของมันอยู่พี่น้อง สำหรับการขายข้าวสดนะ และอีกอันหนึ่งพี่น้อง อีกอันหนึ่งผมคืออยากจะให้พี่น้องเนี่ยได้พิจารณา พี่น้องได้พิจารณา สมมุตินะพี่น้องนะ ข้าวสดกับข้าวแห้งเนี่ย สมมุติข้าวสดเขาตั้งราคา 10 บาท แต่ว่าข้าวแห้งนี่เขาตั้งราคา 12 บาท หรือไม่ก็ 13 บาท คือข้าวสดกับข้าวแห้งเนี่ย ถ้ามันต่างกัน 2 บาท 3 บาทเนี่ย ผมเน้นนะ ให้ขายข้าวสดเลยพี่น้อง ให้ขายข้าวสดเลย เพราะว่าหยังผมคือว่าจั่งซี้ สมมุติว่าพี่น้อง สมมุติว่าข้าวสด 10 บาท ข้าวแห้ง 12 บาท 12 บาท 50 หรือไม่ก็ 13 บาทตรงเนี้ย ต่างกันบาท 2 บาทนะ เราต้องมาดูค่าแรงพี่น้อง ค่าแรง เวลาเฮาตากเนี่ย เสียเวลา เสียค่าแรง เสียค่าจ้าง เสียค่าเหล้า เสียค่าเบียร์ เสียค่าเหนื่อย มันคืออย่างสมมุติว่าเรามีข้าวเฮ็ดนา 10 ไร่แบบนี้ แล้วเฮาสิมาตากเองน่ะ ไหนจะกรอกกระสอบ ไหนจะเท มันเสียหลายอย่างพี่น้อง ไหนจะค่าอยู่ค่ากินแต่ละวัน อย่างน้อยนี่ตากข้าวก็ต้อง 3 มื้อพี่น้อง เพราะฉะนั้นถ้ามันต่างกันบาท 2 บาทน่ะ ผมแนะนำให้ขายข้าวสด ข้าวสดนี่เป็นหยังมันถึงได้ราคาดี ทำไมผมถึงพูดว่ามันได้ราคาดี เพราะว่าอะไรพี่น้อง หนึ่ง ข้าวสดคือเราไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรเลยพี่น้อง เราไม่ได้เหนื่อย เราไม่ได้ตากแดด เราไม่ได้ต้องมาเที่ยวพลิกข้าว คือเกี่ยวเสร็จปุ๊บเนี่ย เขาเทใส่รถ แล้วเฮาก็แก่ไปขาย จบเลยพี่น้อง ไม่ได้เสียค่าอะไร ไม่ได้เหนื่อยอะไรเลย แม่นบ่ ถ้าสมมุติว่าถ้าไม่มีรถเนี่ย เขาก็มีรถต่างหากของเขา เขาก็ขนไปขายให้ เฮาบ่ได้เสียค่าอิหยังพี่น้อง ไม่ได้เสียค่าเหนื่อย แต่ถ้าเฮาเอาไปตาก แล้วส่วนต่างมันต่างกันแค่ 2 บาท 2 บาท 50 3 บาทแบบเนี้ย พี่น้องเบิ่ง สมมุติว่ามีนาอยู่ 10 ไร่แบบเนี้ย ที่เราจะต้องเสียก็คืออันที่ 1 ก็คือค่าขน ค่าขนข้าวมาเท อันที่ 2 ต้องตาก แดดฮ้อน ต้องพลิกข้าว ไหนจะค่าอยู่ค่ากิน อันที่ 3 ตากเสร็จ ต้องจ้างคนตักขึ้นรถอีก เสียเงินบ่ เสียเหล้าเสียเบียร์บ่ เสียอีกพี่น้อง แดดฮ้อนอีก แล้วได้ส่วนต่างแค่ 2 บาทพี่น้อง ผมว่ามันไม่คุ้ม แล้วอีกอย่างที่สำคัญคือ ข้าวตากเนี่ยพี่น้อง ข้าวตากแห้งเนี่ย น้ำหนักมันหายเด้พี่น้อง น้ำหนักมันหายไปเยอะเลยนะพี่น้อง เพราะฉะนั้นนี่ ต่างกันบาท 2 บาทเนี่ย ผมว่าขายสดดีกว่าพี่น้อง ขายสดดีกว่า สำหรับคนที่ไม่มีทางเลือกนะ แต่ถ้าสำหรับคนที่มีทางเลือก มีเงินอยู่แล้ว ไม่ได้เดือดร้อนอะไรก็ ผมว่าเก็บไว้ขายในช่วงปีหน้าพี่น้อง ช่วงเดือนสิงหา กันยาปีหน้า แบบนั้นมันจะได้ราคา ยิ่งได้ราคาดีกว่าพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็พี่น้องก็ลองไปพิจารณาลองเบิ่งพี่น้อง พิจารณาลองเบิ่ง แต่ละพื้นที่มันก็วิธีการขาย วิธีการที่เราจะเอาเกี่ยวข้าวอะไรพวกนี้มันก็อาจสิบ่คือกันเนาะ บางพื้นที่ก็อาจจะกำหนดแบบที่ผมพูดเป๊ะๆๆไม่ได้ เพราะว่าบางที่ก็รอรถเกี่ยวแม่นบ่ล่ะ กว่าจะมาแม่นบ่ล่ะ ก็รอไปอีกแม่นบ่ แต่บางพื้นที่เนี่ย แถวบ้านผมบุรีรัมย์นี่พี่น้อง โอ้ย รถเกี่ยวนี่เยอะ หลายพี่น้อง ไม่ต้องต่อคิว แบบทุกปีน่ะ ข้าวเป็นพันไร่ 2,000 ไร่ 3,000 ไร่น่ะ ไม่เกิน 2 อาทิตย์พี่น้อง บ่เกิน 2 อาทิตย์ เกลี้ยงตับหมดหมู่บ้านเลย เพราะว่ามันมีรถมาจากภาคกลางพี่น้อง รถมาจากภาคกลาง มันเร็วพี่น้อง แล้วก็ไม่แพงด้วย มันไร่ละ 600 พี่น้อง ไร่ละ 600 แต่ละปีก็เคยเกี่ยวแต่ 600 พี่น้อง แต่มันไม่เหมือนอยู่ที่มุกดาหารเนาะ มุกดาหารนี่ โอ้ ไร่ละ 1,000 พี่น้อง ปีกายนี่ผมก็เกี่ยวกะไร่ละ 1,000 พี่น้อง ก็แพงนะ ถือว่าแพงนะ ไอ้แพงไม่ว่าพี่น้อง แถมยังได้รอรถอีก <laughs> รอรถอีกกว่าสิมาแล่นนำรถ ก็โอ้ยว่า โอ้ย ถ้าแม่นไอ้ใครมีรถเกี่ยวนี่ อยู่โซนมุกดาหารนะ ผมว่ารวยแหละผมว่า รถก็ไม่โทรมด้วย อยู่แถวบุรีรัมย์เนี่ย เกี่ยวถูก รถก็โทรม แม่นบ่ เพราะว่าไร่ละ 600 แต่แถวมุกดาหารนี่ เกี่ยวแพง รถก็ไม่โทรม กำไรล้วนๆ พี่น้อง ไร่ละ 1,000 พี่น้องเบิ่ง ผมถึงว่าใครที่มีรถเกี่ยวน่ะ เอามาบุรีรัมย์เลยพี่น้อง เอามา เอ้ย เอามามุกดาหารพี่น้อง เอามามุกดาหาร แต่ว่าเน้นเป็นคูโบต้าเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าคูโบต้านี่มันเบาพี่น้อง มันเบา เอารถใหญ่มานี่ ส่วนมากนาแถวมุกดาหารมันไม่ใช่นาทุ่งพี่น้อง มันเป็นนาแบบนี้แหละพี่น้อง เป็นนาช่องระหว่างเขา เป็นนาดินทราย เพราะฉะนั้นมันก็ เขาเรียกว่ามันรถใหญ่มันลงไม่ได้ มันลงได้แต่รถน้อยพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็ ไผที่มีรถเกี่ยวก็ปีนี้เอามาเด้อพี่น้องเด้อ เอามาหากินแถวมุกดาหารนี่แหละ หลายพี่น้อง ไร่ละ 1,000 ชิวๆ ไม่ต้องเอาเยอะ ไม่ต้องเอา ปีหนึ่งไม่ต้องเอา 800 หรือ 900 ไร่หรอก เอาแค่ 200 ไร่ 300 ไร่นี่ก็พอพี่น้อง รถไม่โทรม เงินเหลือๆ พี่น้องเอ้ย อ่ะ โอเค ประมาณนี้พี่น้อง เล่าสู่กันฟัง เดี๋ยวมันจะยาว 14 นาทีแล้ว สวัสดีครับผม